โอ้ปืนโคตรโหดอะเมื่อกี้คนดูปืนผมอะ เฮ้ยตัวนี้มันถึกแท้ ยิงแทบไม่เข่าเลยนี่ อ่ามีตัวติดบั๊กนะตายฟรีนั่นน่ะ <laughs> ตายฟรีแล้วหนึ่ง อ้าว come on boy เออ เอาดิเอาดิ โหตรึงเว้ยโอ้โห โยนระเบิดเลยครับ แจกระเบิดไปหนึ่ง อ้าวไอตัวนี้มันลอย มันลอยไก่เหรอ โยเดว่าซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือมาใหม่ที่มีชื่อว่า Exohuntersgalaxy นะครับท่านผู้ชมนะเคอตรึงเคอตรึงนะครับเกมมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าเอ่อคล้ายๆกับเจ้าตัว Diablo นะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันจะบวกในส่วนของ StarCraft เข้าไปนะครับเออแล้วก็เป็นภาพมุมมองด้านบนนะท่านผู้ชมนะพูดง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นเกมแนวแอคชั่น